สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็กลับมาพบกับไอซ์อีกแล้วนะคะ ในบรรยากาศที่ฝนใกล้จะตกนะคะ วันนี้พามาดูวิวสวยๆ ค่ะก็วันนี้นะคะกลับมาพบกับเพื่อนๆค่ะ แต่ว่าวันนี้จะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับอาการตาแห้งนะคะ หรือว่าโรคตาแห้งที่หลายๆคนเคยรู้จัก ซึ่งอาการนี้ก็เป็นอาการที่เมื่อก่อนตัวไอซ์เองก็เคยเป็นอยู่ แล้วก็สภาวะค่ะของการตาแห้งนะคะ ก็คือปริมาณน้ำที่หล่อเลี้ยงผิวตาของเราอะค่ะ ไม่เพียงพอ ก็เลยทำให้เกิดอาการตาแห้ง ซึ่งอาการตาแห้งเนี่ยถ้าหากว่า เรานะคะปล่อยไว้นานๆ มันอาจจะทำให้เกิดแผลในกระจกตาได้ กระจกตาไม่เรียบใส ผิวกระจกตาอักเสบ หรือว่าบางรายเนี่ยอาจจะติดเชื้อ หรือว่าทำให้ตาบอดได้นะคะ ซึ่งอาการตาแห้งเนี่ยค่ะ หรือว่าโรคตาแห้งของเราเนี่ยมีอยู่2แบบด้วยกัน เดี๋ยววันนี้ไอจะมาบอกว่า2แบบมีอะไรบ้างนะคะ แบบที่1ค่ะ แบบที่1นะคะ เป็นแบบที่อาการตาแห้งตามชื่อโรคตาเลยค่ะ คือเป็นแบบที่ไม่ได้มีน้ำตาไหลออกมา อาจจะมีการเคืองตาแสบตานะคะ อาการนี้เป็นแบบที่1 ส่วนแบบที่2 แบบที่2เป็นไง แบบที่2นี่เป็นแบบที่ไอเป็นอยู่ คือเป็นแบบที่มีน้ำตาออกมา คือน้ำตาของเราอะค่ะ พยายามที่จะหลั่งออกมา แต่ว่ามันหลั่งออกมาไม่เพียงพอนะคะ หรือว่าคุณภาพของมันมีไม่เพียงพอเนี่ย มันก็จะหลั่งออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนทำให้ตาเราแฉะ หรือว่าบางทีแบบน้ำตาไหล พอเวลาแบบเจอแสงแดดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าอยู่บนหน้าจอคอมนานๆ น้ำตาก็จะไหล แล้วก็จะแสบตาเคืองตามาก ก็คืออันนี้ค่ะเป็น2แบบนะคะ แยกกัน ก็สาเหตุนะคะของอาการตาแห้ง เดี๋ยวไอซ์จะขออนุญาตแบ่งเป็นข้อๆ อย่างแรกเลยคือสาเหตุที่ทำให้เกิดก็คือการใช้สายตาเป็นเวลานานๆ อย่างเช่นเราอ่านหนังสือ ใช้คอมพิวเตอร์ ใช้มือถือ ใช้แท็บเล็ต ดูทีวีนะคะ หรือว่าอยู่กับแสงสีฟ้า อันนี้เป็นปัจจัยแรกเลยที่สามารถทำให้เกิดอาการตาแห้งได้นะคะ อย่างที่2นะคะ ก็คือการใส่คอนแทคเลนส์ค่ะ การใส่คอนแทคเลนส์เป็นเวลานานๆ แล้วก็การใส่คอนแทคเลนส์ที่ไม่มีคุณภาพ คืออย่างไอซ์อะค่ะ ไอซ์ใส่คอนแทคเลนส์นี่คือใส่มานานมากแล้วนะคะ ตั้งแต่สมัยที่เรียนเลย จนถึงปัจจุบันก็ยังต้องใส่อยู่ ทีนี้การใส่คอนแทคเลนส์เป็นเวลานาน แล้วก็ติดต่อกันนะคะ ทำให้เกิดสภาวะอาการตาแห้งได้ รวมทั้งการเลือกซื้อคอนแทคเลนส์ เดี๋ยวนี้มีคอนแทคเลนส์หลายชนิดมาก ล่าสุดนี่ไอซ์เห็นแบบคู่ละไม่กี่บาทก็มีนะคะคือการใช้คอนแทคเลนส์ที่ไม่มีคุณภาพอะค่ะ มีผลโดยตรงกับกระจกตาของเรานะคะ แล้วก็ทำให้เกิดอาการตาแห้งตามมาค่ะ อย่างที่3นะคะ ก็คือโรคภูมิแพ้ ไม่ว่าจะเป็น โรคภูมิแพ้ที่เป็นกันทั่วไปนะคะ แพ้อากาศ แพ้นู่นแพ้นี่นะคะ หรือแม้แต่กระทั่งการแพ้แบบเยื่อบุตาอักเสบ การแพ้แบบ ที่อยู่ในบริเวณลูกตานะคะ หรือว่าเปลือกตาก็ตามนะคะ รวมถึงการใช้ยาบางชนิดนะคะ มีผลทำให้ตาของเรานั้นแห้งค่ะ อย่างที่4นะคะ อย่างที่4ก็คือคนที่เคยผ่าตัดนะคะ ตามาก่อน เคยทำเลสิกมาก่อน หรือเคยลอกกระจกตามาก่อน ทุกอย่างเหล่านี้นะคะ มีโอกาสทำให้เราเสี่ยงต่อสภาวะของอาการตาแห้งได้นะคะ แล้วก็ต่อมาอย่างที่5ค่ะ อย่างที่5เนี่ยก็คือปัญหาของคนที่หลับตาไม่สนิทเวลานอนนะคะ ก็คือเวลานอนเนี่ยคือเหมือนกับว่าตาปิดไม่สนิทนะคะ อาการต่างๆเหล่านี้ค่ะทำให้เกิดตาแห้งได้นะคะ รวมทั้งบางครั้งเวลาที่เราต้องอยู่ในอากาศ หรือว่าสภาวะอากาศต่างๆที่แห้งเกินไปอยู่ในห้องแอร์นะคะ ก็คือแห้งเกินไป หรือว่าบางครั้งเราอาจจะเจอลมแรงๆ เจอลมแรงๆ อย่างเช่นขับรถมอเตอร์ไซค์นั่งเรือ แบบนี้การที่ตาของเราโต้ลมนานๆ อาจจะทำให้เกิดสภาวะของการตาแห้งได้นะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่เราดื่มน้ำน้อย หรือว่าทานน้ำไม่เพียงพอนะคะ แล้วก็ ไม่ได้พักสายตาหรือว่าพักผ่อนน้อย นอนหลับไม่เพียงพอ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ เป็นปัจจัยเสริมที่อาจจะทำให้เกิดโรคตาแห้งได้ค่ะ ต่อมานะคะ อาการของโรคตาแห้งนะคะ หรือว่าอาการตาแห้งมีอะไรบ้าง เพื่อนๆลองดูนะคะ ว่าตัวเองมี1ใน5หรือ6ข้อนี้หรือเปล่านะคะ อาจจะมีโอกาสเสี่ยงต่อการเป็นโรคตาแห้งได้ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือการระคายเคืองตา อย่างเช่นเวลาแบบเรากระพริบตาหรือว่าลืมตาอย่างเงี้ยค่ะ มีอาการระคายเคืองตาหรือเปล่า ต่อมานะคะ อย่างที่2คือมีอาการระคายเคืองตาแล้ว แล้วก็แสบตาเหมือนมีฝุ่นอยู่ในตาตลอดเวลาหรือเปล่านะคะ บางทีเวลาเรากระพริบตาอย่างเงี้ยค่ะ มีอาการน้ำตาไหลหรือว่าคันตา มีอาการเหมือนมีฝุ่นอยู่ในตาตลอดเวลา อันนี้ก็เป็นอาการอย่างหนึ่งของโรคตาแห้งนะคะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีอาการตาพร่ามัวนะคะ หรือว่าบางครั้งอาจจะมีอาการน้ำตาไหลตลอดเวลาอย่างที่ไอได้บอกไปว่าอาการตาแห้งนะคะ ก็เป็นอาการที่ตาของเราพอเคืองตาปุ๊บจะมีน้ำตาไหลตลอดเวลา บางครั้งอาจจะมีคล้ายๆกับขี้ตานะคะ เหนียวๆเต็มไปหมดเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอาการของโรคตาแห้งค่ะ นอกจากเราจะแสบตาเคืองตาน้ำตาไหลนะคะ รู้สึกเหมือนมีฝุ่นอยู่ในตาตลอดเวลาค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เราประเมินเบื้องต้นได้ว่าเราอาจจะเป็นโรคตาแห้งก็คืออาการปวดตานะคะ หรือว่าปวดหัวร่วมด้วยนะคะ มีอาการปวดตามากๆเวลาที่ใช้สายตาเยอะๆนะคะ ก็ทั้งหมดนี้นะคะเป็นสาเหตุและก็อาการเบื้องต้นนะคะ ของการที่เราตาแห้งนะคะ หรือว่าบางคนที่เป็นโรคตาแห้งแล้วอยากจะรู้ว่าเอ้ยตอนนี้ฉันอยู่ในข่ายไหนแล้วเป็นหรือยังอย่างนี้นะคะ สามารถที่จะย้อนกลับไปฟังนะคะ ตั้งแต่ต้นคลิปได้นะคะ และเดี๋ยวครั้งหน้าค่ะ ไอซ์จะมาบอกให้ฟังว่าอาการที่เราเป็นเกี่ยวกับโรคตาแห้งเนี่ยเราจะสามารถแก้ไขได้ยังไง มีวิธีการแก้ไขยังไงบ้าง หรือว่ารักษาวิธีการไหนได้บ้างนะคะ เจอกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย